เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับคลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel และเกม Call of Duty อีกเช่นเคยนะครับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับการทำภารกิจราย Season นะครับซึ่งภารกิจวันนี้นะครับจะเป็นอะไรนะครับแล้วภารกิจจะทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยครับ เข้ามาที่ราย Season เหมือนเดิมครับอ่าอันนี้นะครับคือหน้าตาของภารกิจนะครับหรือว่า ภารกิจนะครับที่เราจะมาทำกันในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเขาจะมีให้เลือกนะครับก็คือยิงกระสุนนะครับให้ได้สองร้อยห้าสิบนัดในโหมด เอ็ม พี แมตช์จันดับนะครับหรือเดินทางห้าร้อยเมตรในโหมด บี อาร์ นะครับฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกทำได้เลยนะครับว่าจะทำแบบไหนนะครับหรือว่าจะทำภารกิจอันไหนนั่นเองนะครับซึ่งของรางวัลนะครับถ้าเราทำภารกิจสำเร็จก็จะเป็นนะครับบัตรป้องกันแรงนะครับหนึ่งใบแล้วก็ Battle Pass เอ็กซ์ พี นะครับอีก หนึ่งพัน นั่นเองนะครับซึ่งภารกิจที่ผมจะมาทำในวันนี้เนี่ยเป็นการยิงกระสุนสองร้อยห้าสิบนัดนะครับในโหมด เอ็ม พี ในแมตช์จันดับนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปอ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าสองร้อยห้าสิบนัดเนี่ยหมายถึงการที่เราใช้กระสุนสาดยิงศัตรูครับให้รวมแล้วเนี่ยให้ได้สองร้อยห้าสิบนัดนั่นเองนะครับนะครับแค่เราใช้กระสุนยิงแบบนี้นะครับเราก็ทำภารกิจไปในตัวแล้วนะครับ
We've taken the lead.
นะครับแค่เราใช้กระสุนยิงสาดไปมาเนี่ยเราก็
We tied for the lead.
ได้ทำภารกิจไปด้วยนะครับก็คือทำยัง ไงก็ได้ครับให้ยิงกระสุนแล้วมันรวมได้สองร้อยห้าสิบนัดนะฮะนะครับเท่านี้ครับ
We've taken the lead. U A V online.
เนี่ยเราสาดกระสุนแบบนี้เราก็ได้นับจำนวนกระสุนด้วยนะครับใกล้ครบแล้ว
Friendly Predator missile.
อ่าครบแล้วนะครับก็ชนะไปนะครับครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าภารกิจของเราเนี่ยสำเร็จไหมนะครับไปครับเข้ามาตรงนี้ครับมาที่ราย Season ครับอ่าเห็นไหมครับภารกิจนี้ของเรานะครับสำเร็จแล้วนะครับก็คือใช้กระสุนสองร้อยห้าสิบนัดในโหมด เอ็ม พี นะครับก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า นะครับ ก็คลิปที่สองนะครับ หรือว่าภารกิจที่สองนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ